นี้เป็นวันที่๑๔กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เป็นวันที่4 3ที่ข้าพเจ้านางสาวพระเยรพิสพลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธร,รมมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอิน หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมานตาจักรวาเรสุอัตตราคชันตูเทวตาสาธธรรมมังมุนิราชาสาสุนานตูสักโมคทางสักเคกาเมจะลูเปกิลิสิคาราตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัเทจะคาเมตรุวานาคาหาเนเคหาวัทุมหีเคเตภุมมาจายันตูเทวาชาลาทาวิสาเม อิยาคาคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยัางมุนิวรวจานางสาเทโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโรอยายามพันตาธรรมสวนณกาโรอยายามพันตาธรรมสวนากาโรอยายามพัระมันตาสองบทบูชารัตนตาอิมีนาสการเรนาุทธังอภิปูชยามาอิมีนาสการเรนาธรรมังอภิปูชยามาอิมีนาสการเรนาสังฆังอภิปูชยามา สามบทกาพระรัตนาตายระหังสมมาสัมพุโทโธพระขวาผู้ทางพระวันตังพิวาเทมีสวาคาโตพระขวตาธรรมโมธรรมมังนัมมัสามีสุปฏิบันโนพระวตโตสาวกสร้างโคสร้างคังหนามามี ติบทสวดนมการสิทธิคาถานโมตัสสะพระคัตภีรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัมภีรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัตภีรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตสรณคมมะนาปาถาพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยามปีพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยามปีธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยามปีสังฆังสารนังคัจฉามิตติยามปีพุทธังสารนังคัจฉามิตติยามปีธรรม สลรนังคาฉามิตติยมปิสังคังสลรนังคาฉามิหกบวสดสัจจกิริยาคาถานาถิเมสลรนังอัญังพุทโธเมสลระนังวรังเอเตนาสาจวะเชนาโสธิเมโหตุสัพะธานาถิเมสลรนังอัญังธรรมโมเมสลระนังวรังเอเตนาสาจวะเชนาโสธิเมโหตุสพภธานาถิเมสลรนังอัญังสังโฆเมสลระนังวรังเอเตนาสาจวะเชนาโสธิเมโหตุสัพภธา เกตพุทานุสติ อิติปิโสภะคะวาระหังสัมมาสัมพุทโธภคะวิชาจารณสัมปันโนสุกตโโรกะวิทวนุตตะโรปุริสาธรรมมาสาระทสัตถาเทวมนุสสานังหุโตภะคะวาติแปดธรรมานุสติสวาคาโตภะตาธรรมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสโกโอปะณียโกปจตังเพทิตัพโววินยูหีิติเก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ สามีจิปฏิบานโนพระควะโตสาวกสังโฆยาทิทางจตาริปุริสัยยุคานีอาฏาปุริสสปุคราเอสาพระคาวะโตสาวกสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทาขีเนโยอันชาลีกัลนิโยอนุตรังปุญญาเขตตังโรกาซาติ สิประตนาสูตรยานีทภูตานิสมาคาตานิภูม,มานิวายานิวานตลิเกสัพเพวภูตาสมานา,านาภวันตวอโทปิีสากาจาสุนันตุภาสิตังตัสมาหิพูตานิสาเมทะสะเพเมตังกะโรธามานุสิยาปชายะาธิวาจาระรโตจหรันติเยผริงตัสมาหิเนราคาถาอปมัตตายังกินชีวิตตังอิธะ ว่าหุงรังว่าสาเคสุว่ายังราตะนังปณีตังนโนสมมังอาทิตทาคเตนะอิธรรมปีุทธเทรัตนะนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวะทิโฮตูขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชัคคสัคยามุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจีอิธรรมปีธรรมเมรัตะนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโฮตูยังพุทเเสโทปริวานะยีสุจริงสมาทิมานันตริกัน ย่มาโหสมาธินาเตนะสมโมนวิชตีอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตู เอปุคาราอาทาสตังปสัสสาจตาริเอตานิยุคานิโหนตีเตทักิเนยยาสุขาสัสสาวากายเอเทสุทินานิมหาพลานิอิธรรมปีสังเครตนางปานีตังเอเตนัสจจนะสวัติโหตูเยสุปายุตามนัสาทันละเฮนะนิกามิโนโคตมาสนสนมฮีเตปาติปาตาอามาตังวิไคหาละทามุธานิผู้ติงพุนชมานาอิธรรมปีสังเคระ ตนั่งปณีตังเอเตนะสาเจนะสวัสิโหตูยาินทคิโลปทวิงสิโตสิยาจตูพิวาเตพิอสัมปะกตานปิโยตทูปะมังสาปุริสังวะทามิโยอริยาสาจานีอเวจปัสตีอิธรรมปิสังเครตนีนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสวัสิโหตู เยอริยาสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปันเยนะสุเทศิตานิกินจาปิเตโหติผู้สัปปมัตานะเตภวังอาธามาที่ยันติธรรมปิสังเคระตังปณีตังเอเตนะสาเจนะสวัติโหตูสหวาสธาสานาสัมปทายะตายัสสุธรรมาชิตาภวันตีสากายะทฏฐิวิจิกิชิตันจาศีลาภัตังวาปิยะทัต ทีกินจีจะตูหาปาเยหีจะวิปปมุตโตฉะจาพิธานานิอภพโพกาตุงอิธรรมปิสังเคระตะนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวะทิโหตูกินจาปิโสกรรมมังกรโรติปาปะกังคายเยนะวาจายุทเจตสาวาอภะโพโสตาสปฏิชาทายะอภาพาตาทิถาปะทัสสาวุตตาอิธรรมปิสังเคระตะนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวะทิโหตู วนาปะคุมเพยทะผูสิตาเคคิมฮานะมาเซปะธามาสมิงคิมเฮตาทูปะมังธรรมวรังอเทสยีนิพานะคามิงปารมังหิตายอิธรรมปีพุทธทรัตนังปณีตังเอเทนัสเจนะสุวัติโหตูวโรวรันยุวะโทวรางโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยีอิธรรมปีพุทธะรตนังปณีตังเอเทนัสเจนะสุวัติโหตูขีนางปุรานังนวังนาถิซัมพวังวิรัตตาจิตายติก ภวัสะมิงปิเตคีนาะพีชาอาวิรุณหิชันธานิพันติธีระยะทายามปะทิโปอิทามปิสังเครัตน,นังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวติโหตูยานิทภูตานิสามาคาตานิภูมมานิวายานิวานตลิเกตทาคาตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนามาสะมาสุวติโหตู ยานีทภูตานิสมาขาตานิภูมมานิวายานิวาอันตาลิเค ตถาคตังเทวมนุษสปูชิตังธรรมมังนมาสามาสุวัติโหตุยานิทัพูตานีสมาคตานีภูมานิวายานิวานตลิเคตถาคตังเทวมนุษสปูชิตังสร้างคังนมาสามาสุวัติโหตุ1สิบเอ็ดอาตานาติยาปริบทย่ยอสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปะวัชิตโตสัพพเวรามติกันโตนิพุตโตจตุว,งาวาาังเพราะวสัพพติโยวัชันตูสัพพโรโควินาสาตูมาเตภาวาตาวันตรายโยสุขีทีคายุโก ว่าพิวานา,าสัสีลิสานิจังุธาภาจายโนจัตโารโรธามาวุทันติอายุวันโนสุขังพรัง